ถ้าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางธรรม บางครั้งเราจะสงสัยว่าเราก้าวหน้าหรือยัง พระพุทธองค์มิได้ให้เราเดาจากความฟุ้งฝัน แต่ทรงให้สัญญาณที่ตรวจได้จากใจจริงๆ วันนี้ชวนคุณสังเกต3สิ่งสำคัญที่ถ้าเริ่มปรากฏชัดในชีวิต แปลว่าจิตของคุณกำลังเข้าใกล้โสดาบัน ประตูแรกของพระอริยะ ผู้ไม่ถอยกลับสู่ความมืดอีกต่อไป หายใจลึกๆ วางเรื่องวุ่นวายไว้ตรงนั้น แล้วค่อยๆฟัง ค่อยๆพิจารณาไปด้วยกัน ข้อที่1 โสดาบันคืออะไร ทำไมจึงสำคัญที่สุดในบรรดาก้าวแรกของทางธรรม โสดาบันแปลตามตัวว่าผู้เข้าสู่กระแส กระแสแห่งอริยมรรค อริยผล คือผู้ที่ตั้งสังโยชน์3ไว้แล้วได้แก่ 1. สักกายทิฏฐิ คือความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนถาวร 2. วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และเหตุผลของทางปฏิบัติ 3. สีลัพพตปรามาส คือความยึดติดในพิธีกรรมภายนอก ว่าจะทำให้พ้นทุกข์ได้โดยลืมแกนของมรรค เมื่อ3สิ่งร้อยลัดนี้ขาดลง จิตจะมีทิศทางชัดเจน ไม่ถอยหลังกลับสู่ความเห็นผิดเดิมๆ โสดาบันจึงไม่ตกต่ำอีก ไม่พลัดลงอบายภูมิ และมีที่สุดของทุกข์ อยู่เบื้องหน้าอย่างแน่นอน แม้ยังต้องภพชาติ แต่ไม่หลงทางอีกแล้ว สรุปสั้นๆให้ใจจดจำ โสดาบันคือผู้ที่หันหัวเรือชีวิตเข้ากระแสธรรมได้จริง ไม่ใช่แค่เชื่อ แต่เห็นจนใจยอมรับความจริง ข้อที่2 แล้ว3สิ่งที่บอกว่าเราเข้าใกล้โสดาบันคืออะไรกันแน่ คือเงาสะท้อนของการคลายสังโยชน์3ที่เริ่มเห็นในชีวิตประจำวัน 3สิ่งนั้นคือ 1. มุมมองต่อตัวตนเปลี่ยน จากฉันเป็นกระบวนการ เห็นกายใจเป็นของเกิด ดับไม่ใช่เราแน่นิ่ง 2. ศรัทธาที่มั่นคงและอ่อนโยน ความสงสัยใหญ่ๆคลายลง ไม่เหวี่ยงไหวระหว่างเชื่อไม่เชื่อ แต่เป็นศรัทธาพร้อมตรวจสอบด้วยปัญญา 3. เลิกยึดพิธีแทนปฏิบัติ สนใจเจตนา สติ มรรคมีองค์8 มากกว่าพิธีรีตองภายนอก ยกแกนเหนือเปลือก ถ้าในชีวิตคุณเริ่มสังเกตเห็น3สิ่งนี้ชัดขึ้นเรื่อยๆ นั่นแปลว่าคุณกำลังวางเท้าอยู่ใกล้ฝั่งแห่งกระแสธรรมเข้าไปทุกที ข้อที่ 3 จะรู้ได้อย่างไรว่าความเห็นว่ามีตัวตนถาวร มันคลายจริงไม่ใช่คิดเอาเอง ให้ดูขณะกระทบ เวลาใจถูกชม ถูกด่า ถูกท้าทาย เมื่อถูกกระทบแรงๆ จากที่เคยพุ่งปกป้องฉันทันที คุณจะเริ่มเห็นอาการก่อน หัวใจเต้นแรง ร้อนหน้า แน่นท้อง คิดแล่น แล้วรู้ทันว่านี่เวทนาหรือสังขาร นี่จิตกำลังโกรธ ความเป็นฉันโกรธจะเบาลง กลายเป็นโกรธกำลังผ่าน เมื่อดีใจมากๆ คุณเริ่มไม่รีบยึด แต่รู้ว่าปิติสุขก็กระเพื่อมแล้วดับ จึงใช้ความสุขเป็นพลังทำความดี ไม่ใช่เชลยของความสุข นี่แหละสัญญาณชัด จากฉันเป็นมาเป็นมันเป็น จากฉันคิดมาเป็นความคิดกำลังเกิดดับ สั้นๆจำง่าย ถ้ายิ่งกระทบ ยิ่งมองเห็นกายใจเป็นปรากฏการณ์ แปลว่าสักกายทิฏฐิกำลังถูกคลี่คลายอย่างจริงจัง ข้อที่ 4 ความสงสัยใหญ่ๆในทางธรรมคลายอย่างไร จึงเรียกว่าเข้าใกล้โสดาบัน วิจิกิจฉาไม่ได้หายเพราะคำปลอบใจ แต่มักจางเพราะเห็นเหตุผลด้วยตนเอง คุณเริ่มมั่นใจในกฎเหตุปัจจัย ใส่อะไรลงในใจย่อมได้ผลแบบนั้น เชื่อในทางมากกว่าคาดหวังผล ทำเหตุถูกเดี๋ยวผลมาถูกเวลา ศรัทธาไม่เกรี้ยวกราด ไม่ต้องบังคับใครเชื่อตาม แต่ใจพร้อมตรวจสอบเรียนรู้ พอเจอคำสอนใหม่ๆ ไม่ตื่นตูมหรือปฏิเสธทันที แต่เทียบกับมรรคมีองค์แปดแล้วเดินต่ออย่างสงบ และที่สำคัญ แม้เจอช่วงใจตกหรือภาวนาไม่ก้าวหน้า คุณไม่ทิ้งทาง ยังรักษาศีล ยังทำสติ ยังภาวนา นี่คือศรัทธาที่ผ่านไฟเผาแล้ว นิ่มแต่แน่น สั้นๆจำง่าย ถ้าความศรัทธาของคุณไม่ใช่หวือหวา แต่ยืนระยะ แสดงว่าวิจิกิจฉากำลังจางไปจากหัวใจ ข้อที่ 5 จะรู้ได้อย่างไรว่าเลิกยึดพิธีแทนปฏิบัติ สีลัพพตปรามาสเริ่มคลาย สังเกตลำดับความสำคัญในใจของคุณ คุณให้แก่นเหนือเปลือก เลือกซื่อสัตย์ต่อศีลมากกว่าหาของขลัง ให้สติ เมตตา ปัญญาเหนือพิธีที่หวังผลลัด ถ้าต้องทำพิธีเพื่อรวมใจ ก็ทำด้วยความเคารพ แต่ไม่เข้าใจผิดว่านั่นคือทางลัดพ้นทุกข์ เวลาทำบุญ โฟกัสที่เจตนาบริสุทธิ์ ใจเบา ช่วยเหลือจริง มากกว่ารูปแบบภายนอก และคุณเริ่มเห็นว่า ทุกลมหายใจคือสนามฝึก ไม่ต้องรอฤกษ์ดี ไม่ต้องรอสถานที่พิเศษ ตื่นมาก็ฝึก คุยงานก็ฝึก ขับรถก็ฝึก ผิดพลาดก็ฝึก สั้นๆจำง่าย ถ้าคุณให้เจตนาสติมรรคนำหน้า พิธีเปลือกของทดแทน ศีลัพพตปรามาสกำลังคลายออกจากหัวใจของคุณแล้ว ข้อที่ 6 ถ้าเริ่มเห็นกายใจเป็นเพียงปรากฏการณ์ แล้วต่อไปใจจะเปลี่ยนอย่างไร จะเกิดช่องว่างแห่งสติขึ้นก่อนการตอบสนอง เดิมทีอารมณ์มา ใจหลงเป็นอารมณ์ทันที แต่เมื่อเห็นกายใจเป็นของเกิดดับ จะมีจังหวะสั้นๆเหมือนใจพูดว่า อ้อ นี่แค่ความคิดนะ นี่อารมณ์กำลังเกิด เดี๋ยวมันก็ดับ ช่องว่างเล็กๆนี่แหละที่ทรงพลังมาก เพราะมันคืออิสระจากการเป็นทาสอารมณ์ คุณจะเริ่มเลือกได้แทนหลุดตามแรงกิเลสทันที อิสระนี้ไม่ใช่การฝืน แต่เป็นการเห็นตามจริงแล้ววาง และนี่คือจุดเริ่มของปัญญาอ่อนโยน ที่ไม่ต้องบังคับใจแต่ใจยอมวางเอง ข้อที่ 7 ศรัทธาที่มั่นคงขึ้น มีรูปแบบอย่างไรในชีวิตประจำวัน จะสังเกตได้จากการไม่เด้งออกจากทางธรรมง่ายๆ เหมือนแต่ก่อน เมื่อเหนื่อยจากงาน คุณยังรักษาศีลยังไม่ทิ้งสติ เมื่อเจอปัญหาหนัก คุณหันเข้าหาธรรมไม่ใช่หาที่พึ่งงมงาย เมื่อคำสอนตรงกับใจ คุณไม่หลงเพ้อ แต่ค่อยๆทดลองในชีวิตจริง ศรัทธาเริ่มนิ่ง อ่อนโยน มั่นคง เป็นเหมือนไฟสว่างในคืนยาว ไม่ต้องโชติช่วงแต่ไม่ดับ และที่สำคัญ คุณไม่เปรียบตนกับใคร ไม่ต้องประกาศว่าฉันปฏิบัติธรรม แต่ชีวิตประจำวันสะท้อนให้เห็นเอง ข้อที่ 8 ถ้าเริ่มคลายการยึดพิธีแทนปฏิบัติ จะมีความรู้สึกอย่างไรในใจ จะเริ่มรู้สึกว่าธรรมะคือเรื่องตรงไปตรงมา เรียบง่าย ไม่ต้องรอวันดี ไม่ต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหนุน คุณจะเห็นว่าความซื่อสัตย์ต่อศีลห้า การให้อภัย การตามรู้ลมหายใจ การมีเมตตาต่อคนรอบข้าง มีพลังยิ่งกว่าการบนบานนับร้อยครั้ง ใจจะไม่ดูแคลนพิธีศาสนกิจ แต่จะไม่เข้าใจผิดอีกต่อไปว่า พิธีคือพ้นทุกข์ คุณจะยกแก่นเหนือเปลือก รู้ว่าการเปลี่ยนที่ใจต่างหากคือหนทางจริง ข้อที่ 9 โสดาบันยังโกรธไหม ยังทุกข์ไหม ยังโกรธ ยังทุกข์ ยังมีอารมณ์ แต่ใจไม่หลงเชื่ออารมณ์ว่าเป็นตัวตนอีกต่อไป โกรธแต่เห็นว่าโกรธเกิดดับ เศร้าแต่ไม่จมว่าฉันมีความเศร้า มีทุกข์แต่รู้ว่าทุกข์เกิดเพราะเหตุและดับเพราะเหตุ ความต่างสำคัญคือความเร็วในการรู้คืนสติ จากเมื่อก่อนทุกข์เป็นชั่วโมง เป็นวัน เป็นสัปดาห์ พอจิตเข้าใกล้กระแสธรรม ความทุกข์อยู่ไม่นาน เพราะปัญญาจะมากระซิบว่าอย่าซ้ำเติมตัวเองเลย มันก็แค่ปรากฏการณ์หนึ่งบนเส้นทางชีวิต ข้อที่ 10 ถ้าเรายังไม่แน่ใจว่า3สัญญาณเกิดขึ้นจริง หรือเราคิดเข้าข้างตัวเองจะตรวจอย่างไร ให้สังเกตเวลาเผลอ ไม่ได้ตั้งใจทำดี เพราะความจริงของใจมักเผยตอนเผลอ ลองดู3เหตุการณ์นี้ 1. เวลาถูกตำหนิ คุณเผลออัตโนมัติน้อยลงไหม มีสติกลับมารู้ตัวได้เร็วขึ้นไหม 2. เวลามีความสุขมากๆ คุณยึดน้อยลงไหม ยังจำได้ไหมว่าสุขนี้ก็ไม่เที่ยง 3. เวลาเห็นคนคิดต่าง ทำต่าง คุณตัดสินช้าลงไหม ใจอ่อนโยนขึ้นไหม ถ้าสัญญาณเล็กๆเหล่านี้ค่อยๆเพิ่ม ไม่ต้องรีบสรุปว่าฉันใกล้โสดาบันแล้ว แต่ให้ยินดีอย่างเงียบๆ เพราะเมล็ดแห่งธรรมกำลังงอกตามธรรมชาติของมัน ข้อที่ 11 ถ้าเริ่มเข้าใจธรรมมากขึ้น แล้วเกิดความรู้สึกอยากให้คนอื่นเห็นเหมือนเรา แบบนี้ถูกทางไหม นี่เป็นจุดที่ผู้ปฏิบัติจำนวนมากสะดุดไม่รู้ตัว เมื่อเริ่มเห็นความจริงบางอย่าง ใจจะมีความตื่นเต้น อยากบอก อยากแชร์ อยากให้คนอื่นตื่นเหมือนเรา แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อปัญญาเริ่มงอกจริง ใจจะถ่อมลงไม่ใช่ลอยขึ้น ความอยากให้คนอื่นเข้าใจอาจแฝงความสำคัญในตัวตน ไม่ผิดแต่ต้องรู้เท่าทัน ธรรมะเมื่อซึมลึกจะไม่เร่งใคร ไม่ดึงใคร เพียงเป็นแสงเงียบๆที่คนรอบตัวรู้สึกได้ หากเริ่มอยากอวดธรรม ให้รู้ทันทีว่าอัตตากำลังแอบขึ้นหน้าฉาก รู้เท่าทันได้ก็วางได้ นี่ต่างหากคือการเติบโตของผู้จริงใจต่อธรรม ข้อที่ 12 บางครั้งรู้ธรรม เห็นธรรม แต่ยังละกิเลสไม่ได้ จิตจะท้อไหมและควรทำอย่างไร เป็นธรรมดาของผู้เริ่มเข้าใกล้กระแสธรรม ปัญญามักนำหน้า กำลังใจและกำลังคิด รู้ว่าถูกแต่ทำไม่ได้ เข้าใจว่าควรวาง แต่ใจยังยึด เห็นว่าผิด แต่ยังเผลอทำซ้ำ อย่าเพิ่งตำหนิตนเอง อย่าลืมว่าแม้นพระอริยบุคคลยังฝึกจนกว่าจะข้ามพ้น สิ่งสำคัญไม่ใช่ล้มไหม แต่คือล้มแล้วฟื้นเร็วขึ้นหรือไม่ โสดาบันไม่ใช่ผู้ไม่ผิดพลาด แต่คือผู้ที่ไม่หลงผิดซ้ำเพราะไม่รู้ ถ้าเห็นชัดขึ้น รู้เร็วขึ้น วางง่ายขึ้นแม้เพียงนิด นั่นแหละคือความก้าวหน้า ข้อที่ 13 ถ้าเราเริ่มมองเห็นโทษของการสร้างบาปแม้เล็กน้อย นี้เป็นสัญญาณหนึ่งไหม ใช่ครับ นี้เป็นสัญญาณสำคัญมาก คนทั่วไปกลัวบาปใหญ่ แต่ผู้ที่จิตเริ่มเอียงสู่ธรรม จะเริ่มเห็นบาปเล็กก็หนักในใจ คำโกหกขาวๆ การนินทาเพียงนิด การเผลอทำให้คนอื่นเสียใจ จะไม่สบายใจเหมือนเมื่อก่อน ไม่ใช่เพราะกลัวลงนรก แต่เพราะใจรักความบริสุทธิ์ นี่คือการเปลี่ยนมุมมองจากไม่ได้ทำเพราะผิดศีล เป็นไม่อยากทำเพราะไม่อยากให้ใจเศร้าหมอง เมื่อใจละเอียดขึ้นต่อบาปเล็กๆ นั่นแปลว่าแสงธรรมกำลังค่อยๆเปิดเข้าในใจ ข้อที่ 14 แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าความสงบในใจเป็นความสงบจากปัญญา หรือสงบเพราะหลีกหนีปัญหา สังเกตง่ายมาก สงบแบบปัญญา เผชิญปัญหาได้ มองตรงได้ รับความจริงได้ ใจไม่หนี แต่เข้าใจแล้ววาง สงบแบบหนีปัญหา ไม่พูด ไม่คิด ไม่เผชิญ แต่กดทับไว้ ภายในยังร้อน เพียงปิดปากเงียบเฉยๆ ปัญญาทำให้สงบจากการเห็นความจริง การหนีทำให้สงบเพราะกลัวความจริง ลองถามใจเบาๆ ฉันสงบเพราะเข้าใจ หรือสงบเพราะหลบ ถ้าเริ่มแยกแยะได้ชัด นี่คืออีกหนึ่งสัญญาณว่าปัญญากำลังตื่น ข้อที่ 15 ผู้ที่จิตเริ่มเข้าใกล้โสดาบัน จะมองความสุขทางโลกต่างจากเดิมอย่างไร จะไม่ปฏิเสธความสุขทางโลก แต่จะไม่หลงในความสุขนั้นอีกต่อไป เงิน งาน ความรัก ชื่อเสียง ความสำเร็จ ยังมีคุณค่า ยังยิ้มได้ ยังดีใจได้ แต่ใจมีเสียงรู้เท่าทันว่า ดีแค่ชั่วคราว สุขนี้ไม่ใช่ของเรา แต่ใช้ให้เป็นบุญและปัญญาไม่ใช่เพื่อยึด สุขทางโลกจะไม่ถูกใช้เพื่อเติมช่องว่างในใจ แต่ใช้เพื่อเจริญกุศลและประคับประคองชีวิต ความสุขไม่หายไป แต่มุมมองโตขึ้น และการไม่หลงสุข คืออิสรภาพที่ลึกกว่า ข้อที่ 16 จิตที่เข้าใกล้โสดาบัน ยังโกรธไหม ยังเสียใจไหม ยังมีได้อยู่ครับ แต่จะไม่ยาวเหมือนเดิม ความโกรธอาจเกิดขึ้นเหมือนคนทั่วไป แต่จะตั้งสติได้เร็วกว่าเดิม มองเห็นความโกรธเป็นอารมณ์ที่เกิดดับ ไม่ใช่ตัวเราโกรธอีกต่อไป ความเสียใจยังมีได้ แต่จะไม่จมซ้ำๆ เห็นชัดว่าความเศร้าเป็นเพียงสภาวะหนึ่งของใจ ไม่ใช่สิ่งต้องแบกไว้ จิตเริ่มรู้จักคำว่า เกิดขึ้น รู้ทัน และวาง นี่แหละคือความต่างของผู้เริ่มตื่นจากวงจรเดิมๆ ข้อที่ 17 จิตที่เข้าใกล้โสดาบันจะเริ่มเปลี่ยนความสัมพันธ์กับโลกอย่างไร จะค่อยๆเปลี่ยนจากยึดเป็นเมตตา เมื่อก่อนเราอาจคบคนเพื่อเติมเต็มตัวเอง เพื่อให้รัก ให้สนใจ ให้ยอมรับ แต่เมื่อปัญญาเริ่มเปิด ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนเป็น อยากให้คนรอบตัวพ้นทุกข์ มากกว่าทำให้เรามีความสุข ความรักจะอ่อนโยนขึ้น ไม่จับ ไม่บังคับ ไม่ครอบครอง อยู่ด้วยความเข้าใจมากกว่าความต้องการ ความสัมพันธ์ที่เคยเป็นสนามอัตตา จะค่อยๆกลายเป็นพื้นที่ของเมตตาและปัญญา ข้อที่ 18 คนที่จิตเข้าใกล้โสดาบันจะมองความทุกข์ต่างจากเดิมไหม ต่างอย่างสิ้นเชิงครับ ก่อนรู้ธรรม ทุกข์เหมือนศัตรู ต้องหนี ต้องสู้ ต้องแก้ ต้องลืม แต่เมื่อจิตเริ่มเข้าใกล้กระแสธรรม จะเห็นคุณค่าของทุกข์ ทุกข์กลายเป็นครู เป็นประตู เป็นโอกาสให้เห็นตัวตนที่ยังยืน และเป็นทางให้ปัญญาเติบโต ถ้าเริ่มถามเองว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรเรา แทนที่จะถามว่าทำไมมันต้องเกิดกับฉัน นั่นคือจิตที่กำลังก้าวเข้าใกล้แสงแห่งธรรมแล้ว ข้อที่ 19 มีจุดไหมที่บ่งบอกว่าจิตกำลังไม่หวนกลับไปเชื่อผิดเหมือนเดิมอีก มีสัญญาณสำคัญคือความเห็นผิดบางอย่างหลุดออกจากใจอย่างถาวร เช่น เคยเชื่อว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี วันนี้เห็นชัดว่ากรรมทำงานจริง เคยคิดว่าชีวิตนี้คือทั้งหมด วันนี้รู้ว่ามีภพชาติ เคยมองว่าทุกอย่างคือของเรา วันนี้รู้ว่าแค่ยืมมาใช้ชั่วคราว เมื่อความเข้าใจเหล่านี้ไม่ถูกความเชื่อเก่าลากกลับ จิตจะไม่ถอยกลับมาหลงผิดเหมือนก่อน ไม่ใช่การท่องจำ แต่เป็นความเห็นที่เกิดจากประสบการณ์ภายใน และนี่คือรอยประทับของการเข้าใกล้กระแสพระนิพพาน ข้อที่ 20 แล้วจิตที่เข้าใกล้โสดาบันจะเปลี่ยนการใช้ชีวิตอย่างไรในแต่ละวัน จะเรียบง่ายขึ้น ลึกขึ้น และมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น ไม่ใช่เพื่อสำเร็จในโลก แต่เพื่อพ้นทุกข์ในใจ ใช้ชีวิตด้วยสติไม่ใช่ตามอารมณ์ ทำดีเพราะอยากให้โลกเบาขึ้น ไม่ใช่เพื่อเครดิตบุญ วางสิ่งไม่จำเป็นได้มากขึ้น และรักตัวเองในแบบที่ไม่เบียดเบียนใคร ทุกวันคือการเดินทางใกล้นิพพานขึ้นทีละก้าว ไม่ต้องรีบ แต่ไม่หยุด ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่จริงใจต่อธรรม นี่คือชีวิตที่ไม่สูญเปล่า ชีวิตที่เติบโตทั้งโลกและธรรมอย่างงามสมดุล หากวันนี้คุณอ่านมาถึงตรงนี้ และพบว่าในใจของคุณเริ่มเห็นความจริงมากกว่าความเชื่อ เริ่มเลือกสติแทนอารมณ์ เริ่มวางมากกว่ายึด เริ่มรักเป็นมากกว่าความครอบครอง เริ่มเห็นทุกข์คือครู เริ่มอยากให้ใจบริสุทธิ์มากกว่าได้เปรียบ และเริ่มรู้ว่าความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ข้างนอก จงยินดีอย่างสงบในใจ เพราะนี่คือรอยยิ้มเงียบๆของจิตที่กำลังตื่นรู้ อย่าเพิ่งประกาศตัวว่าเป็นอะไร แต่จงเดินต่ออย่างผู้รู้ ผู้เห็น ผู้วาง เบาแต่อย่าประมาท นิ่งแต่อย่าเฉยชา เมตตาโดยไม่ต้องมีใครเห็น เพราะทางสายนี้ไม่ใช่เพื่อให้คนชื่นชม แต่เพื่อให้จิตพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด หนึ่งก้าวเล็กๆที่เดินอย่างถูกทิศ ดีกว่าพันก้าวที่วิ่งไปผิดทาง หากวันนี้จิตคุณสงบขึ้นแม้เพียงนิด เบาขึ้นแม้เพียงหน่อย และมองโลกด้วยความเข้าใจมากขึ้นกว่าก่อน นั่นคือการเดินทางใกล้โสดาบันแล้ว หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ